มาแล้วครับสาวฮอตแห่งปี
เต็ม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  มันไปโจดอันมาร์กอันนั้นนะเฮียสรุปดังเติ้งเลย เขาแบบเขาได้ไอ้เครื่อง เอาใหม่ คอยล่างให้มันลงเข้าพันเพื่อเดียวไปบอกเราไปบอกเรา ไทยแต่ผู้สาวฮะนุ คนเข้ากระไทย
ดีกว่า ทำอย่างก่อน
ตัวบุกตาก็ได้เงี้ยเงี้ย
ไทยไม่แขวนแล้ว ว่า อันนี้ตัวอีกไทยไม่แขวน
นี่เลยเอาน้องอีฟลงเลยเปตองน่ะ
มีปัญหาบ่เลยนะว่า
ผมมักมึงจะไปลงไอ้นั่นนะเนี่ยเฟซนะเนี่ย
ผมกินครับผมกินผมเป็นคนมากครับอร่อยโคตร
น้ำจิ้มบ่ได้ขัดบอกก็อยู่กับน้ำจิ้มนะ
<laughs>
ไป
เฮ้ย
แหม ก็พอจะได้ฟังกันนะ
ไปห้ามให้มันโมมีร้อยพวกเดินทางไกลอยู่กันแล้ว
สุดยอด ย่างอะไรย่างอะไรย่างอะไร
ไอ้พวก
ฮะ
เนาะ กันมา
ย่างอะไร เอาต่อหน่อย
มันโมมี
ย่างหมูครับมือย่างมืออาชีพ
ลงแล้ว
พระเจ้า
โอ้มันเล่นบ่เป็นที่โหลดได้เจ็บปูอยู่นะแม่บ้านไหนก็ลง
มีราคาอยู่บ่
เจออัยการ
หัวละไป1,000 บาท กับการพด
อะไรกันพดอ่ะ
การพดก็ด้วย
นักกีฬาเปตองเรา โอ้กำลังหนักใจหา คนไม่ได้
โดดเล่นไปต้องได้ปะ คนนึง
อันนี้หลานน้อย
โอ้ยเจ็บขาดอยู่หลังโอ้ยเว้ย
หน้าตาคือกันเนาะบ่จิ้วตาคือแหงแม่หลุดแต่น้อยนั้นบ่ได้ไป
จ้ามีราคาอยู่บ่
ลูกยังโบราณแท้แต่
แล้วเจออัยการ
หัวละไป1,000 บาท กับการพด
อะไรกันพดอ่ะ
การพดก็ด้วย
นักกีฬาเปตองเรา โอ้กำลังหนักใจหา คนไม่ได้
โอ้กินดี
โดดเล่นไปต้องได้ปะ คนนึงอันนี้หลานน้อย
โอ้ยเจ็บขาดอยู่หลังโอ้ยเว้ย
หน้าตาคือกันเนาะบ่จิ้วตาคือแหงแม่หลุดแต่น้อยนั้นบ่ได้ไป
จ้า
ลูกยังโบราณแท้แต่
<laughs>
โอ้ยหากันกินนะหันอยู่นี่นะบาทได้กินยังไงล่ะเนี่ย
อุ้ย มือยากมืออาชีพ เดี๋ยว นางป๊บนางป๊บนางป๊บ
นี่ใครนี่ใคร
นางป๊บ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายโชยดิบายโชยดิ
บ๊ายบาย
มือแม่ครัวครับแม่ครัว
โอ้ยฮอนอยู่
ไม่ต้องยิ้มน้องยิ้มยังไงก็น่ารักเฮ้ยมาแล้วเว้ย
พี่พวงเอาอะไร
โอ้ยใช่แล้วเนี่ย
เหรอ
เชิญครับเชิญ
โอ้นี่เนี่ย
โอนนะเนี่ย
ก็พี่โดนไง
ตายแล้ว ห้ามออกเฟซบุ๊กนะคะ
อุ้ยไม่ลงเฟซบุ๊กลง YouTube เลย บางทีก็เหมือนไม่มี
นี่เดี๋ยว จะนำเสนอ present
ถ่ายเนื้อย่างไหม ผมมาเอง นุ่นหมัก อะไรคน
ตัวอย่างหน้ามัน
อันนี้เฮ้ยคนยากก็เก่ง อันนี้ไม่ประโยชน์เลย
อันนี้ไม่ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวไม่
อันนี้คนนอกจากโรงพยาบาลนี่นะ
อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี
ที่ไปออฟฮอตระเบียบ
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอมันผิดสีมั้งน่ะ
อันนี้ของอีฟ
อันนี้ของกู
โอ้ยยืนรอบกล่องเลยยืนน้อง โอ้ยยืนรอบกล่องเลยไหม
ดิเสื้อขาวอ่ะยิ้มเลยดิ ยิ้มเลยดิ โอ้ยกันเนาะ
มีผู้เดียวนี้ รู้จักไหมคำว่าง่อยน่ะ รู้จักมันเป็นงั้นแหละ
ศัพท์นี้เขาใช้แต่แถวนาด้วง
นี่ก็ได้จ้ะ อันนี้คนไปแล้ว รอดเลย
มันสุดยอดเลยเบิ้งในเพียงเนี่ย เบิ้งในเพียงเนี่ย
เก่งที่สุดเลยพี่ดูน่ะ
อยู่ที่อยู่บ่แม่นอยู่ที่คนย่างอยู่ที่คนปาด
ดังหมูครับ อันแย่งเขียงแหมแย่งจะต้องอีบรู้ซุ้มเจ้านะ
โอ้ยเว้ย
โอ้ยบักโนจะสิบาทมือหรอก
โอ้ยก่อนจะไปซอยมือเจ้าของกิโลเลย
ไม่แบ่งของไม่กินหรอ พี่ดูไม่เอาคนอื่นก็ไม่ต้องกินนะ
มีอะไรกันนะกลุ่มนี้นะ
เป็นต้องชนะครับวันนี้
โอ้เย่ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยง
ถ่ายน้องสาวผมหน่อย
ไม่ 90% อยู่ที่น้องอีฟตอนนี้นะ
ถ่ายน้องสาวผมหน่อย
90% อยู่ที่น้องอีฟ
เกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน